เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ROM สองจุดศูนย์ ครับวันนี้เราจะมา อ่า เรียกว่าแชร์ trick แล้วกันนะครับ หาเงินโดยที่ไม่ใช้ stamina ครับ ก็ได้ยินอย่างที่นั่นแหละ เข้าใจแล้วแหละ คือมันเป็นการหาเงินโดยที่ไม่ต้องใช้ stamina อ่ะตอนนี้ผมมีฮะตีไว้ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็คือการหาเงินของผมเนี่ย เราจะเอาเม็ดม่วงตอนนี้ไปขาย เน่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 อยู่ไหนวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อืม อยู่ไหน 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 นี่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  Seed of Mastella นะครับ ตอนนี้นะครับแสนสี่แล้ว คือลงเท่าไหร่ก็หมดนะครับ อ่า ถามว่าเอามาจากไหนนะครับ เอามาจาก quest นี่ครับ ใน monster ต่างดาวบุกโลกนะครับ โดยที่เราจะเอาอ่าสิ่งที่มันได้มาจาก dungeon เนี่ย เอาไปแลกนะครับ คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ monster ประมาณเลเวลสี่สิบนะครับ ก็ไม่น่าจะอ่ามีปัญหาสำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่านี่เราใช้เหรียญต่างมิติเหรียญโลกต่างมิตินะครับ นี่เห็นปะวันหนึ่งเราสามารถซื้อได้อ่าทั้งหมด สามอัน ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ นี่ซื้อไปอ่ะโอเคโซเอานะครับ มันจะ reset หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เออ ถ้าถ้าไม่ reset ยังไงผมขออภัยด้วยนะ อ่า เราก็ไปดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นเป็นคลิปหาเม็ดม่วง อ่า วันนี้เอามาแชร์กันนะครับ อ่า โดยที่เราจะไป คือไอ้ร้อยแต้มเมื่อกี้ อ่า ผมไปลงมาเมื่อวานนะครับ ก็ได้มานะครับ ก็เลยเอามาแชร์กันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ <laughs> คืออย่างน้อยๆมันก็เป็นเขาเรียกว่า pocket money ของเรานะครับ เออคือห้าแสนกว่านะโดยไม่ต้องใช้ stamina ต่อหนึ่งวันนี่คือแบบเอ้ยมันเยอะนะ อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะตรงนี้นะครับ ก็ตรวจสอบอ่ะเข้าใจแล้ว แล้วก็เข้าไป ท่านยังไม่ใช่หัวหน้าทีมอะไรวะ นี่เราต้องสร้างที่เหรอฮัลโหลโอเค สร้างทีมก็ได้อ่ะอ่ะ สร้างทีมเข้าไปปึ๊บเข้าสู่ Wilderness เดินทาง คือเหรียญไอ้พวกเนี้ยมันจะ drop จากมอนธรรมดาด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด หมายถึงว่ามอนที่อยู่ใน dungeon นี่นะ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่า จริงๆมันมีพวกตั๋ว อ่า แลกอาวุธนู่นนี่นั่นด้วย แต่ผมไม่แลก บอกเลยเดี๋ยวผมเดินหากันมีอะไรบ้างกำจัด อะไรวะ บอสสังเวยเหรอ เขียนอะไรเนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นปะคือมอนมัน มอนมันไก่กาอาราเล่มากทุกคนดูดิ อ่ะไลท์เมิร์ดเดี๋ยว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  กดนี่ เดี๋ยวแพนขึ้นไลท์เมิร์ดเฉย อ่ะ นี่ ก็เนี่ยมอนไก่กาดูดิเหรียญโลกต่างมิติดูคือแบบมันเด้งเข้ามารัวๆเลยเข้ามาในตัวเรารัวๆ คือเดี๋ยวเราจะลองเดินหาเดินสำรวจดูครับว่ามีอะไรบ้าง จริงๆมันจะมีไอ้พวกแบบ mini boss มีอะไรอย่างงี้มั้ง แบบว่าออกมานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม mini boss มันไม่ออกมาวะ อ่ะช่างมันก่อนนะอ่ะเนี่ย คือไม่ไม่ต้องไปหา mini boss ก็ได้เนี่ยตีจากเนี่ยตัวมอนธรรมดาก็ได้ครับเราก็ได้เหรียญ ต่างโลกมาแล้วนี่ไงอนาคตของเรามาแล้วนี่ อนาคตของเจ้าสิ้นสุดลงว่าซ่านอ่ะมา นี่ มาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแพนมา มา กัดมันลุก กัดมันลุก กัดมันลุกกัดมันลุก กัดมันเข้าไป ไล่ไล่ไล่เมิด กัดมัน กัดมันลุกง่ำมันไปย่ำมันซะ ตัวนี้ตีกี่ตัววะประมาณสิบตัวปะโอเคครับเมื่อ อ่าเราตีไปครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะมี บอสออกมานะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คุณพี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีคนตีอยู่นะครับ เราก็ไปตีกับเขาได้นะครับไปร่วมสู้ได้นะฮะ นี่เลยตีไปเลยตีไปเลย expansion ไป นี่ไปเลยครับจริงๆบอสมันไม่ได้โหดครับไม่ไม่โหดเลยไม่โหดเลยจริงๆ คือยืนตีก็ได้ครับแต่เรา อ่า มีคนแทงให้อย่างนี้ก็ดีครับนี่ปาไปเลย จริงๆไม่ต้องไม่ต้องใช้ skill อะไรก็ได้นะคือให้เฮลแพนเรากลับไปเลยก็ได้ ได้จบนะครับป๊าบ กลับไปลูกนี่แต่แล้ว พวกเหรียญนี่เราจะได้อะไรเนี่ยเออเหรียญใหม่ขึ้นมาอีกนะครับซึ่งไอเหรียญ เหรียญนี้นะครับจะไม่ใช่เหรียญที่ อ่าเขาเรียกอะไร จะไม่ใช่เหรียญที่ อ่า เหมือนกับเหรียญโควต้าอันแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญที่สองนะครับทีนี้ เอ่อเรามันเก็บกล่องได้สามกล่องมั้งต่อวันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีโควต้าสามกล่อง เพราะฉะนั้นถึงเราตีไปมันก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาอีกนะครับ เราก็สามารถกลับได้เลยครับ อ่ะ อันนี้คืออ่ะแล้วกูจะลากมาทำไมเนี่ย <laughs> กูจะลากมาทำไมเยอะแยะ <laughs> นะอ่าโอเคประมาณนี้คือจริงๆอ่ะ มันเป็นมันเป็นดันที่แบบเอาไว้ฟาร์มเหรียญครับฟาร์มเหรียญต่างมิติง่ายมากฟาร์มไปเลย ส่วนพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับน่าจะหมดแล้วนะครับอันนี้เรากดกลับมาปั๊บ กด teleport กลับเลยก็ได้อ่า ถ้าอยู่ถ้าอยู่ต่อก็ ฟาร์มเหรียญไอเหรียญต่างมิติก็ได้สำหรับคนที่ไม่ยังไม่พอคือผมว่ามันไม่มีทางที่จะไม่พอเว้ย เออก็คือให้ตี Time Holder กับ Chimera ไปแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วอ่ะทีนี้ครับมาเปิดดิได้อะไร อือได้เงินนะครับห้าหมื่นเซนีอ่าสามกล่องก็แสนห้า อ่ายังไม่รวม ยังไม่รวมของ อันนี้อีก สามกล่องของบอสอ่ากล่องบอส ปึ๊บกระจกริบบิ้นไลกานูเล่อ่าไลกานูเล่ได้เท่าไหร่ห้าหมื่นห้า อ่ากระจกกับริบบิ้นสิเท่าไหร่โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาพังพัง อ่ากระจกกับริบบิ้น อาจจะกระตุกหน่อยนะครับพอดีว่าผมเปิดไว้สี่จอ <laughs> นี่กระจกตอนนี้หกหมื่นนะครับริบบิ้น อ่ะห้าหมื่นหนึ่งนะครับ อ่าโอเคเสร็จแล้วมาตรงถุงเงิน รูปจิ๊กซอว์นะครับ เหรียญ นี่เหรียญโลกต่างมิติ นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันพรุ่งนี้นี่น่าจะซื้อได้นะครับ ทีนี้ก็ดูเอาครับนี่ อ่า ตัวแดง อ่าแล้วก็มี อาวุธนะครับ อ่า Evening Night Weapon นี่ double click ตัวนี้แล้วก็มาดูตัวนี้อ่า นี่ก็จะเป็นอาวุธที่เราสวมใส่ได้นะครับอันนี้ผมมีไอ ผมมี knight ด้วยไงมันก็เลยนี่ให้ดูได้นะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นมีดปะ ใช่ไหม อันนี้เอานี่มีดนี่มีดนี่มีดนี่ดาบอ่า ก็สวยดีนะก็เข้ากับเซตที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ด้วยอู้หล่อเท่เลยว่ะ นี่ของเราก็น่าจะเป็น mace นี่เป็นกระบองนะครับก็ สามารถ ใส่เป็น skin ได้ครับหล่อเท่ไปนะครับใครอยากจะ แลกก็แลกครับส่วนผมเอามาแลกเม็ดม่วงก่อน ไอ้ <laughs> พวก skin อาวุธค่อยว่ากันนะครับ ส่วนนี้นายเวิลด์นะครับเอาไว้มา ทำบ้านใครที่ยังไม่ใครที่ยังไม่มีบ้านนะครับก็เอามาทำบ้านอย่างผมไม่มีบ้านผมก็ กดซื้อได้นะครับ กดซื้อไหมยังไม่ซื้อเดี๋ยวเอาไว้ วันสุดท้ายก่อน <laughs> แล้วค่อยมาซื้อ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรนะครับบ้านก็เอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้คือเราเอาตังค์ก่อน ทีนี้เหรียญเวทมนต์เขตแดนต่างแดนเนี่ยที่เรา ตีบอสนะครับนี่ ก็หกอันนะครับได้วันละหกชิ้นใช่ไหมนี่มาซื้อนี่สิ เนี่ยกล่องซื้อไปเลยครับไอเนี่ยไม่ต้องผมบอกว่ามันไม่รู้อ่ะมัน ลงดันธรรมดาสองวันมันก็ได้แล้วอ่ะใช่ไหม เออเราจะเอาไปทำไมครับในเมื่อเรามีของร่ำรวยของเรานี่ไปซื้อไป ไปเลย Dragon Treasure ซื้อไป นี่ หกอันดูนี่ได้อะไรบ้างป้าบเขาให้ นะ อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้สามหมื่นสามอันนี้โอเค มีอะไรอีก Nightmare Breeze แปดหมื่นหก เลไอ้แล็กเคฟอุ้ย นี่สามแสนหก เนี่ยจริงๆ คือลงดันนี้ก็คือแบบ ได้เป็นล้านแล้วนะ จริงๆ Fairy Emblem เนี่ย ดูดิ โห เนี่ย ลงดันเมื่อกี้ได้มา ล้านหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ประมาณปะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะประมาณนั้นครับ แล้วก็ อ่า นี่ยังไม่รวมรอยแยกนะครับแต่คือไม่ต้องทำอะไร ไม่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ อ่า stamina เลยสักกะแอะ คือแบบมันสบายมากอะคือเงินล้านหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้ stamina คือแบบ คือดีอะคือดีงามจริง คือเผลอๆได้เยอะกว่าล้านหนึ่งอีกนี่ผมอาจจะเกลือก็ได้ใครจะไปรู้ฮั่นแน่ โอเค นี้ก็ เนี่ยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ